หญิงล้วงตับสาว โดนลงโทษจำคุกที่บ้าน ผู้โดยสารสายการบินหญิงรายหนึ่ง รอดจากการถูกขังในเรือนจำและเปลี่ยนไปเป็นการจำคุกที่บ้านนาน 8 เดือน และควบคุมความประพฤติ 3 ปีไฮดี้ แมคคินนีย์วัย 27 ปีจากโอเรกอน สารภาพว่าได้แอบล้วงตับสาววัย 19 ปีบนเที่ยวบินของสายการบินอลาสกาจากลาสเวกัสไป PORTLAND ในเดือนพฤษภาคมปีที่แล้วไฮดี้ที่เมามายขณะกำลังเดินทางกลับบ้านกับน้องสะใภ้ได้ล่วงเกินเหยื่อซึ่งได้ให้การในศาลว่าไฮดี้ได้แอบเอาแอลกอฮอล์ขึ้นเครื่องพยายามถ่ายรูปของเธอและยังได้พูดจาล่วงเกินเธอด้วยเรื่องราวแย่ลงไปอีกเมื่อไฮดี้ปีนขึ้นไปคร่อมอยู่ด้านบนของเหยื่อแล้วบอกว่าจะทำอะไรเซ็กซี่กับเธอศาลลงบันทึกว่าไฮดี้มีประวัติในการใช้ยาเสพติดและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มานานแต่ทนายแย้งว่าปัจจัยเหล่านี้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการพิจารณาคดีของเธอผู้พิพากษาตัดสินว่าไฮดี้ต้องเข้ารับการบำบัดยาเสพติดและแอลกอฮอล์รวมทั้งต้องหยุดดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และจ่ายค่าทำขวัญเป็นเงิน 105,000 บาทภายใต้เงื่อนไขของการพิจารณาคดีไฮดี้จะยังสามารถออกจากบ้านไปโรงเรียนไปโบสถ์สถานบำบัดและหางานทำ